ดนตรีไทยเป็นดนตรีที่ได้รับการถ่ายทอดกันมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งไทยได้ปรับปรุงจนมีรูปแบบที่ลงตัว ทั้งลักษณะเครื่องดนตรี บทเพลงที่ใช้บรรเลงและขับร้อง ตลอดจนการผสมวงมาจนถึงปัจจุบัน เครื่องดนตรีไทยมีสี่ประเภท คือ ดีด สี ตี และเป่า เมื่อนำมาผสมวง จะได้ประเภทของวงดนตรี ดังนี้ หนึ่ง วงปี่พาทย์ เป็นวงดนตรีที่มีเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีและเครื่องเป่าเป็นหลัก แบ่งได้สามชนิด หนึ่ง วงปี่พาทย์เครื่องห้า ประกอบด้วยเครื่องดนตรีดังต่อไปนี้ ปี่ใน ระนาดเอก ฆ้องวงใหญ่ ตะโพนไทย กลองทัด และฉิ่ง สอง วงปี่พาทย์เครื่องคู่ เป็นวงปี่พาทย์ที่ประกอบด้วยเครื่องทำนองเป็นคู่ เนื่องด้วยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีผู้คิดเครื่องดนตรีเพิ่มขึ้นอีกสองอย่างคือ ระนาดทุ้มกับฆ้องวงเล็ก และได้นำเอาปี่นอกซึ่งใช้ในการบรรเลงปี่พาทย์สำหรับการแสดงหนังใหญ่สมัยโบราณ มารวมกันกับวงปี่พาทย์เครื่องห้าที่มีอยู่เดิม วงปี่พาทย์เครื่องคู่มีเครื่องดนตรีดังนี้ ปี่ใน หนึ่งคู่ ระนาด หนึ่งคู่ คือระนาดเอกและระนาดทุ้ม ฆ้องวง หนึ่งคู่ คือฆ้องวงใหญ่และฆ้องวงเล็ก กลองทัด หนึ่งคู่ ตะโพน หนึ่งลูก ฉิ่ง หนึ่งคู่ ถาบเล็ก หนึ่งคู่ ถาบใหญ่ หนึ่งคู่ โหม่ง หนึ่งใบ สาม วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ มีเครื่องดนตรีประเภทบรรเลงทำนอง เพิ่มจากวงปี่พาทย์เครื่องคู่ สองชิ้น คือ ระนาดเอกเหล็กและระนาดทุ้มเหล็ก ประกอบด้วยเครื่องดนตรีดังต่อไปนี้ ปี่ใน หนึ่งเลา ปี่นอก หนึ่งเลา ระนาดเอก หนึ่งราง ระนาดทุ้ม หนึ่งราง ระนาดเอกเหล็ก หนึ่งราง ระนาดทุ้มเหล็ก หนึ่งราง ฆ้องวงใหญ่ หนึ่งวง ฆ้องวงเล็ก หนึ่งวง กลองทัด หนึ่งคู่ ตะโพนไทย หนึ่งใบ ฉิ่ง หนึ่งคู่ ถาบ โหม่ง และกรับ วงเครื่องสาย เป็นวงดนตรีที่มีเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดและเครื่องสีเป็นหลัก มีเครื่องเป่าและเครื่องประกอบจังหวะผสม แบ่งออกเป็นประเภทดังนี้ หนึ่ง วงเครื่องสายวงเล็ก ประกอบด้วยเครื่องดนตรีดังต่อไปนี้ ซอด้วง หนึ่งคัน ซออู้ หนึ่ง จะเข้ หนึ่งตัว ขลุ่ยเพียงออ หนึ่งเลา โทนรำมะนา หนึ่งคู่ ฉิ่ง หนึ่งคู่ ฉาบ โหม่ง และกรับ ขลุ่ยหลิบ และเครื่องดนตรีอื่น ๆ ได้กำหนดไว้อย่างละคู่ และเครื่องประกอบจังหวะ ประกอบด้วยเครื่องดนตรีดังต่อไปนี้ ซอด้วง สองคัน ซออู้ สองคัน จะเข้ สองตัว ขลุ่ยเพียงออ หนึ่งเลา ขลุ่ยหลิบ หนึ่งเลา โทนรำมะนา หนึ่งคู่ ฉิ่ง หนึ่งคู่ กรับ และโหม่ง สาม วงเครื่องสายผสม เป็นวงดนตรีที่ประกอบด้วยเครื่องดนตรีในวงเครื่องสายไทย เพียงแต่เพิ่มเอาเครื่องดนตรีที่อยู่นอกเหนือจากวงเครื่องสายไทย หรืออาจจะเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมือง หรือของต่างชาติก็ได้ เช่น ไวโอลิน ออร์แกน ขิม เปียโน เป็นต้น ซึ่งเครื่องดนตรีที่นำมาผสมนั้น ต้องคำนึงถึงคุณลักษณะของเสียงด้วยว่า มีความกลมกลืนมากน้อยเพียงใด การเรียกชื่อวงจะเรียกตามเครื่องดนตรีที่นำมาผสม เช่น ถ้านำขิมมาบรรเลง ก็จะเรียกว่าวงเครื่องสายผสมขิม วงมโหรี เป็นวงดนตรีที่นำวงเครื่องสายกับวงปี่พาทย์มาผสมกัน
รื่นรื่นชื่นจิตนา พี่จำ ได้ เหมือน เมื่อไป รวมพิรม สม สิง